อืม
พวกเหล้ายาปลาปิ้งก็บ่ต้องดอก
อืม
ทอดกฐิน
คุณบ่มีก็
บ้านเรา คุณพี่เหล้ายาปลาปิ้งงานกฐินบ่มี แต่ว่า
อืม
งานบวชก็บ่มี
ปักษ์ใต้นี่ ปักษ์ใต้นี่บ่ได้
เออ
งานศพ
แต่เดี๋ยวนี้มันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะ
งานศพก็บ่มีเดี๋ยวนี้
ครับ
เออ ก็ดีแล้วประหยัดแล้วก็ไม่ใช่เรื่องนะ
อืม
อืม
ใช่ บ่คือจะตอนไปทอดนั่น
อืม
โอ้ยเบียร์หมดว่า
อื
อืม
เงินแทนที่จะได้ทำบุญ
บ่ทนละ
อืม
กิน
คนกินก็กินแล้วไม่ได้จ่ายเงิน
<chuckles>
เจ้าภาพแทนที่จะเอาเงินเข้าวัด
จังว่าไอ้ตาก็มาว่านนี่คือจั่งได้ยินข่าวว่ามาจากกรุงเทพดุลล่ะว่า
ไผก็
อีตา
ว่าใครมาดน ว่าใครมานาน
ว่านี่มันนี่จากตาตุ๋มไปกรุงเทพมานานแล้วแกว่า
อ๋อ
แล้วทำไมอ่ะ
ทำไมยังไม่เห็นมาป่านนี้
อืม ไผว่าก็
อีตา
โอ้ยบุญตา
อืม
<laughs> เว้าไปตามเปิงบุญตา
เราก็คิดจะทำใหญ่โตเลี้ยงคนผู้คนนะสิ
เห็นเขาว่าเขาจะไปทำไปหุงไปอะไรที่วัดนี่
ก็นี่ไงเขาเปลี่ยนใจนี่เขาจะเอาเป็นข้าวกล่องแจก
ไปเฮ็ดหยังก่อนอยู่วัด
อาหาร
เขาว่าให้เฮ็ดเป็นอาหาร
โอ้ยมันยุ่งยากพี่น้องยุ่งยากกันนะซื่อๆสิจ้างผู้ใดเฮ็ด
สั่งข้าวกล่องเอาติ
ข้าวกล่องแล้วก็แจกเขาใส่ถุงใส่นั่นไปมี
ใส่ถุง
ข้าวกล่องมีน้ำมี
ขนม
ขนมนั่นล่ะ คนละกล่องคนละกล่องพวกเขาก็กินข้าวกล่องนั่นล่ะอยู่วัด
คนละชุด
พอกินแล้วก็ทอด นั่นล่ะ
แต่ว่าหาเลี้ยงพระก่อนเฮ็ด
เลี้ยงพระก่อน
พาก็ค่อยทำ พาค่อยทำเลี้ยง
พระจักองค์บ่ได้เดี๋ยวให้พวกนั้นก่อน
เอาแบบง่ายง่ายแม่นบ่คุณพี่บ่ต้องไป
แบบเอาเรียบง่ายบ่ต้อง
ครับบ่ต้องมานั่งล้างถ้วยล้างจาน
เสร็จก็คือเสร็จ
ครับผม
ก็มีเลี้ยงพระหน่อย เลี้ยงพระท่านหน่อย
เฮ็ดกับข้าวยุ่งยากเป็นพระว่างานหลักก็คือทอดกฐิน การกินการอยู่มันพอ เอาพอประมาณนั่นล่ะ เราก็ว่าบ่ได้ขี้ถี่แต่ว่าเอาไว้แบบบ่เป็นภาระไผนั่นนะ
ไม่ต้องใครยากนะ
ข้าวกล่องไผสิรับเฮ็ดก็เอา ให้สำรวจเบิ่งพี่น้องมีจักคนจักบ้าน ให้พวกนั้นสำรวจ แล้วก็กะว่าคนที่มาอีกเท่าใดก็เพื่อเขานั่นไป
นั่นแหละจังว่าอั่น ไอ้ไก่เห็นว่าเทื่อหมู่คนมาน่ะแม่ป้าว่า
เตรียมนั้นก็
เทื่อ